ผีอินโดทำถึงมาก
ทำถึงมาก น่ากลัวมาก
เคยได้ยินว่าผีอินโดน่ากลัว พอมาสัมผัสจริงๆ ก็คือน่ากลัวกว่าที่คิดไว้เยอะ
หลอนติดตาเลยครับ มันหลอนด้วยโหดด้วยครับ
คิดว่าหนังไทยจะน่ากลัวกว่า แต่ว่าอันเนี้ยก็น่ากลัวไม่แพ้กัน คุ้มค่ะที่มาดู
มันรู้สึกว่าเฮ้ยบ้านเขาก็มีแบบนี้เหมือนกันเหรอ ไม่คิดว่าเขาจะน่ากลัว
ช่วงท้ายๆแบบพีคมากเลยแบบเลวมากๆ
ถ้าคุณไม่ยอมพูดความจริง ผมก็รับรองความปลอดภัยของคุณไม่ได้
ฉันอยากจะกลับบ้าน
มานั่งตรงที่ทำฟัน แล้วก็หันมาแล้วก็ยิ้มยังติดตาอยู่เลย
ฉากที่อารมณ์กับเพื่อนทะเลาะกันค่ะ แล้วเขาหันมาแล้วก็เป็นผีหลอกอะค่ะ
ตอนฉากที่ผีขี่คอ มันรู้สึกหลอนนะเลยยิ่งเวลาเราชอบปวดไหล่อ่ะโอ้โหกลายเป็นหลอนไปเองอีก
ซีนที่กดน้ำครับ มีผีเข้ามาแทรกด้วยครับซีนนั้นน่ากลัวมากครับ
โรงพยาบาท วันนี้ในโรงภาพยนตร์
Dua makhluk dalam asuh.